ก็ชำแหละไก่ให้เป็นแบบนี้เนี่ยนะ ปีกส่วนปีกปีกกลางแล้วก็ แล้วก็ใส่น้ำ นี่นะครับ กับเบิร์ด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 เปลี่ยนสีมือนี้เปลี่ยนสี ไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับสุภูสุคนทุกคนทุกท่านนะครับพบพ้อกันอีกเช่นเคยในมื้อนี้ มื้อนี้กะเหมือนเดิมมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักและชอบนะครับ เมนูมื้อนี้ก็จะเป็นต้มไก่ ต้มไก่บ่แม่นไก่บ้านนะมันหามาได้ เป็นไก่ซื้อมาจากโลตัสนะครับเป็นช่วงช่วงปีกช่วงปีกมันก็จะได้ช่วงหัวไหล่ ตูดหัวไหล่ตูดไม่ใช่มันจะได้ช่วงหัวไหล่แล้วก็ปีกกลางแล้วก็ปลายปีกนะครับเราก็มาซำแหละแล้วก็ เป็นต้มไก่ เพราะว่าหลายคนอาจยังไม่เคยเห็นผมเฮ็ดต้มไก่และหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าผมเฮ็ดต้มไก่เป็นแต่ เมนูแรกที่ผมฮัดเฮ็ดแรกๆก็คือทอดไข่ครับ <laughs> ต้มไก่ต้มไก่สมัยนะไปเล่นกับแบบผู้รักผู้ใหญ่เขานะเขาก็สิไซขึ้นไปจับไก่แล้วก็มาต้มไก่สู้กินในวงเล้าเพราะว่าซุมผมเด็กน้อยก็มู่ก็ถือเขาไซเฮ็ดต้มไก่ตลอด แล้วมื้อนี้กะสิมาเฮ็ดเอ่อ ต้มไก่ กับ กับกับอะไรก็น่าจะรู้ดีนะครับ เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเราก็ชำแหละไก่ให้เป็นแบบนี้เนี่ยนะ ปีกส่วนปีกปีกกลางแล้วก็น่องแล้วก็อันนี้เป็นเครื่อง เครื่องต้มก็มีตะไคร้นะครับมีมีข่ามะเขือเทศค่อยใส่มะเขือเทศพร้อมได้แล้วก็มีพริกมะนาวใบมะกรูดนะครับเสียดายบ่มี เอ่อมะขามเปียกแต่ว่าเราก็ใช้มะนาวปรุงหน้าเอาแล้วก็ ถ้ามียอดมะขามนี่มันสิสุดยอดเลยนะยอดมะขามนี่ ไป ไปตั้งหม้อต้มน้ำกัน หนึ่ง บ่บ่ถึงครึ่งหม้อนะเออประมาณครึ่งหม้อ อันนี้ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน เอาเอาเที่ยงอยู่บ่โอเคครับ ระหว่างรอนะครับชน เชียส เบิร์ดเด้อเบิร์ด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 เปลี่ยนสีมือนี้เปลี่ยนสี โอ้ อา อา อาอยู่ดีๆก็ มีพี่ชายผมนะครับ แกส่งคลิปวิดีโอมา นี่ครับ เนี่ย เห็นปะ เราเรา เราส่งวิดีโอมาแบบโอ้ ดื่มเหล้าแล้วนะเราบอก เอาไปครับทุกท่านชนสามสี่ไป เอาบอแมน <laughs> ลงกดถ่ายรูป เอาวิดีโอ <laughs> ต้องกดแช่นะ อ่ะไปครับ เดี๋ยวสัมผัสนะอ่ะโอเคไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อันโทรศัพท์มีแฟลชเปิดแฟลชสอดหน่อยมันแสงมันไม่ถึงมันไม่ได้อ่ะ ชนครับพี่ชาย ต้มไก่พี่ต้มไก่อ่า หม้อต้มเฮากับน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่บึบบับบึบบับบึบบับ นี่น้ำเดือดแล้ว นี่เกลือเกลือเกียเกีย เกลือครับใส่เกลือใส่เกลือใส่เกลือลงไปแต่อย่าใส่หลายนะมันจะเค็มนะใส่เกลือลงไปโอเคนี่ลงไป แล้วก็นี่เลยครับ ตามด้วยตะไคร้ตะไคร้นะเอาตะไคร้ลงไป นี่ ตะไคร้กับถ้าเห็ดกินเองเนี่ยใส่หลายเพราะว่า มันเป็นมันเป็นเครื่องอืม นี่แล้วก็ ข่าครับจะได้มีข่าใส่ข่าไปด้วยนะ ข่าข่าข่า
ผมคนมีค่า
อืม ผมเป็นคนมีค่า โอเคใส่ไปแค่นี้ก่อนใบมะกรูดจะพึ่ง หลังจากที่เราใส่อันข่าตะไคร้ไปเนาะน้ำเดือดก็ทิ้งให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง เนาะนี่ ผมจะใส่มะขามเปียกก่อนนะนี่ ใส่เบิร์ดก้อนนี่เลยมันจะได้ส้ม นะ เปรี้ยวปี๊ดเปรี้ยวปี๊ด บ่ใส่เบิร์ดนี่กับบ่ส้มบัดเลยเขาเอาเจ้าเว้าอยู่บ่เนาะ
มันเปรี้ยวอีหลี
มันเปรี้ยวอีหลีว่ะ
แหมมันเปรี้ยวอีหลี
เอาเปรี้ยวอีหลีกะ
ใส่เครื่องนึง
โอเคไปไปแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็นี่ คนอคนอลืมลืมเมื่อกี้นี้ใส่คนอลงไป นะครับแล้วรอให้มันเดือดทีนี้เดี๋ยวเราจะคลุนคลุนคุลีคุลีมันก่อน นะ ครับแล้วก็ ให้ ให้มะขามเปียกมันละลายเดี๋ยวจะชิมน้ำก่อน นี่ ใส่แค่เกลือกับมะขามเปียกนะครับนี่ เอ้ยจืดจาง มาต่อไป น้ำมันเดือดแล้วนะเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับนี่ ระวังน้ำมันกระน้ำมันอันกระเด็นใส่ได้นี่ สูตรไผ่สูตรมันเด้ออันนี้สูตรผมเด้ออันนี้เด้อ สูตรไผ่สูตรมันเด้อ คือ การทำอาหารเนี่ยครับผมจะบอกว่าการทำอาหารเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อย่า
ชอบใครชอบมัน
ชอบใครชอบมันแล้วก็อย่าไปบอกว่าเออต้องใส่อันนั้นก่อนใส่ไอ้นี่ก่อนนะสุดท้ายมันก็อยู่ในหม้อเดียวกันนะครับอืมแต่มันก็เป็นบางอย่างที่เป็นศาสตร์และศิลป์ต้องใส่อันนั้นก่อนต้องใส่อันนี้ก่อนตามสูตรตาม อันนั้นของเขานะครับแต่อันนี้ต้มไก่บ้านๆของผมนี่คือจะใส่ไก่ก่อนใส่มะขามเปียกก่อนหรือใส่ข้าวนอกที่หลังหรือใส่เกลือที่หลังก็ แล้วแต่ท่านจะชอบนะครับเอาไก่เอาไก่ลงเนาะกระทะน้ำเดือดแล้วก็ หนึ่งในสิ่งที่ชอบอืมมา ไป แล้วบ่เนาะต้มไก่มื้อนี้ <laughs> อ่าตอนนี้น้ำเดือดบุบบับบุบบับบุบบับแล้วครับดูดู เนี่ยครับเราก็จะตักฟองมันออกนะ น้ำขาวน้ำขาวมัน เราตักค่อยๆไล่ตักมันออก แล้วน้ำมันจะใสกิ๊กเลยครับ ระวังร้อนด้วยเด้อระวังร้อนเด้อพี่น้องเด้อ มาตัก
เชฟนะครับ เชฟคนนี้เชฟ
โอ้ยอย่าเรียกเชฟเลยครับไม่ถึงขั้นเชฟครับแค่ คนทำแค่คนชอบทำกับข้าวครับ
คนอื่นเชฟกระทะเหล็กอันนี้เชฟกระทะไฟฟ้าครับ
เชฟเตาถ่าน
เออเชฟเตาถ่าน
นะครับตักตัก
มวนกรุ๊ปทีมครับขำๆ ดูครับดูฟองครับ ฟองครับครับ
เราตักฟองนี่ออกนะครับ
อืม
น้ำมันก็จะใส ตักฟองตักมันที่ต้มจากไก่เนาะที่มันต้มจากไก่ตักออกที่มันเป็น มันเนี้ยเป็นมันไก่ลอย
ตอนไก่กระตักออกด้วยอ่ะกินสดแต่น้ำอย่างเดียว
ขาวอย่างนี้แสดงว่าสุกแล้วนะใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันครับทีนี้เราจะมาปรุง เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อน ชิมน้ำซุปก่อนว่ามะขามเปียกมัน มันส้มอยู่บ่นะ เรามาชิมน้ำซุปก่อนนะครับว่ามันส้มบ่ อืมมาอยู่มาอยู่ส้มอยู่แต่ แต่ยังไม่จี๊ดจ๊าดน่ะเคยว่าใส่เบิร์ดรสนะ
เนาะ จัดไป
อืม
จัดไป
ใส่มาเลยครับมะขามเปียกเจ้าเอาแต่ขนมมือ
ทำไมถึงเรียกมะขามเปียกครับ
ก็มัน
ทั้งๆที่มันแห้งอยู่
มันมันเปียกไงมันไม่แห้ง มา เราก็จะมาปรุงกันทีนี้
อ่ะใส่ไป
เอ่ออันดับแรก อันดับแรกเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ นี่ เครื่องปรุงเราจะมีผงชูรส รสดีนะครับ น้ำปลามีแค่นี้ อันดับแรก ผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะไป ใส่แหล่ใส่แซ่บหลายขึ้นวะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็รสดีนะครับรสดี รสดีก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
อันนี้มันทับผีเลย
หน่อย เดี๋ยว
ให้ดูหน้าเชฟด้วย
ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครับน้ำปลา น้ำปลาน้ำปลานัวเลยจะใส่น้ำปลาเลย นัวๆไปเลย หนึ่ง หนึ่งทัพพีไปเลย นะครับหนึ่งทัพพีไป จั่วจ้าจั่วจ้า ครับคนคนคนให้เข้ากัน โอ้แซ่บแน่นอนครับพี่น้อง ไปซิมมึงดิซิมมึงดูบัดนี่ ซิมดูก่อนนะครับซิมดูก่อน เกินไปพี่เกินไป ถอยออก โอเคครับ โอ้โห มีแหงเงา โอ้ มีแหงเงามีแหงโอ้ขาดขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยว หลังจากที่เราปรุงเสร็จทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีให้เครื่องปรุงมันเข้าแล้วก็ให้มะขามเปียกเมื่อกี้ให้มันเดือดให้มันอะไรนะอีกประมาณสักสิบนาทีครับ ห้านาทีก็ได้เออเดี๋ยวเราไปยกอีกสักแก้วหนึ่งแล้วค่อยมา เหมือนเดิมครับโชว์โคคนอีกชนพี่เบิร์ด ตายให้แท้ต้มไก่
ไม่ได้กินหรอกครับต้มไก่คนน่ะเมาก่อน
เอากลับมาเมืองต้มไก่เฮาเนาะตอนนี้เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนหลังจากที่ ต้มไปนี่ ชิมน้ำซุปก่อนนะครับ ขออนุญาตซิมกับทัพพีนะครับเพราะว่ากันเองกันเอง เปรี้ยวปี๊ดน่าจะไม่ได้ใส่มะนาวเพราะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เดี๋ยวเรามีมีวิธีถ้ามันเปรี้ยวเกินเรามีวิธีตัดก็คือเติมน้ำเข้าไปเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ว่าใส่น้ำปลาใส่เกลือให้มันตัดเปรี้ยว มาต่อไปแบบนี้ เราก็มาเพิ่มรสชาติเปรี้ยว ให้มันอีกก็คือมะเขือเทศครับ มะเขือเทศลงไประวังน้ำร้อน ระวังน้ำร้อนนะมะเขือเทศกับพริกนะครับเพิ่มความเผ็ด ไผ่บ่ใส่พริกกะแล้วแต่เด้อแต่ว่าผมผมใส่ นะครับ ใส่มะพริกเข้าไป นี่ คุเล่คุเล่ครับคารนคารน เดี๋ยวชิมชิมอีกทีก่อน อยากบอกว่าเปรี้ยวเกิน
พี่บอกแล้วอ่ะ
อยากบอกว่าเปรี้ยวเกิน ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแก้ได้ผมจะบอกวิธีแก้ถ้ามันเปรี้ยวเกิน ตามด้วยใบมะกรูดนะครับขยำขยำขยำแล้วก็ตอนนี้แหละทิ้งลงไปเลยเพราะว่าไก่มันสุกแล้วเราแค่เหลือแต่ ปรุงให้มันถูกปากเราเหลือแต่ปรุงให้มันถูกปากเราหรือภาษา บ้านค่อยเอิ้นปงปง
ปุง
เออสุกแล้วก็ปง เห็นไหมถ้าเราใส่ไปนี่พี่ดูดูถ้าเราใส่มะกรูดใบมะกรูด ท้ายนี่เห็นไหมมันจะเขียวสดแล้วมันจะได้หอม ถ้าเราใส่ไปก่อนอันนี้อันนี้ก็สูตรไผ่สูตรมันนะแต่ถ้าใส่ไปก่อนมันก็จะแล่นะฮะแต่เราใส่ทีหลังมันก็จะได้แบบกลิ่นหอม กลิ่นหอมของใบมะกรูดนะครับแล้วใบมะกรูดก็จะเป็นสีสดเขียว ดูน่ากิน นะดูน่ากินนะ ไม่ยากถ้าเปรี้ยวเกินเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นี่
ของแท้
ถ้ามันเปรี้ยวเกินนะครับถ้ามันเปรี้ยวเกิน เกลือ พอหยิบมืออย่าใส่น้ำปลาหรือรสดีอะไรนะอันนี้สูตรใครสูตรมันนะ ลงไปเลยถ้าเปรี้ยวเกินนะครับแล้วก็ นี่ เขาเรียกภาษาอีสานว่าจาวน้ำจาวน้ำมันเปรี้ยวเราก็ใส่เติมน้ำเข้าไปครับ ให้มันเป็นจาวน้ำลงไป ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราเอารสชาติที่มันโอเคเลยนะ แล้วก็คนครับคนคนคน คนให้เข้ากันนี่เห็นไหม ไอ้สีส้มๆนี่มันเป็นสีของมะขามเปียกเลยบีมะขามเปียกเห็นมันมันเป็นสีมะขามเปียกนะครับสงสัย มะขามเปียกมันออกสี เดี๋ยวคนคนคน แต่ไก่ไก่นะเปื่อยได้ที่แล้วนะ มาชิมชิมชิม ปรุงแต่งไปเขาเรียกว่าปรุงแต่งเขาเรียกว่าปรุงแต่งนะครับ โอ้ว้าว ปวดโท เอาเดี๋ยวให้พี่ทัศน์ชิม อ่า เปรี้ยวปี๊ด
ก็โอเคนะ พอพี่ชอบเปรี้ยว
ไม่ผมก็ชอบเปรี้ยวนะ
ใช่มันถือว่าผ่าน
มันมันมันเปรี้ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมอีกทีก่อนว่ามันขาดอะไร
ใช่ พี่ว่าโอฮะ
มันโอแล้วครับที่กินกับเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ นี่
รสดีอีกนิดนึง เดี๋ยว ปรุงตามปรุงตามใจชอบนะครับเอาเอารสชาติที่มันชอบนะครับเพราะว่าผมชอบรสจัดผมเลยจับแบบเอาจัดหน่อยเค็มนัวเปรี้ยวนะครับ
อันนี้ก็คือตามใจเชฟ
อ่าตามใจตามใจ
ตามใจเชฟเอ่อ
ตามใจผมตามใจผม
ตามใจเชฟเชฟชอบ รสชาตินี้ก็คือกินแบบนี้
อืม ก็คือผมกินแล้วมันต้องนัวต้อง ต้องแบบมันต้องเด็ดจริงๆอ่ะ นายพี่ นั่นบอกนะครับเราใส่รสดีไปแล้ว
ใช่ เพราะว่าชอบใครชอบมันเรื่องแบบนี้
ชอบใครชอบมัน ฟังเสียงฟังเสียงครับฟังเสียง นี่แหละต้มไก่ ตักเสิร์ฟ
จวด
ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟเมื่อกี้นี้ ที่บอกว่าตักเสิร์ฟลืมลืมลืมไปหนึ่งขั้นตอนครับ พอเราปรุงได้ที่แล้วนะครับ อย่าลืมต้นหอม นี่ ต้นหอมต้นหอมหอมโบหอมโบเอิ้นหอมโบนะ ซอย แล้วแต่เราชอบนะครับ มากน้อยเท่าไหร่หรือจะให้มันพอดีกับปริมาณก็แล้วแต่ ปีหอมต้นหอมหอมปีนี่สินะ ใส่เลย มา นี่ เห็นว่าเดือดบุ๊บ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  โอเคถ้าได้ที่เราก็ปิดแก๊สครับ ปิดแก๊สปุ๊บ แล้วก็คนเลย คนให้เข้ากันโอ้เยอะมือเนี่ยเด้อ มือแฟตไปนะ โอเค เราก็ได้ ต้มไก่ อันน่ากินแล้วไป ตักเสิร์ฟของแท้แบบนี้ นะครับ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยต้มไก่โลตัส ต้มไก่โลตัสบานคอยนะครับมาชิมน้ำซุปก่อน เปรี้ยวจี๊ดถึงใจครับ ก่อนจะกินจริงจังครับ มา นี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่ชอบเบิร์ดดำมา ดำ ไป ไป อ่า อ่า สดน้ำใช่ไหม มันเป็นกับแก้มแบบสุดยอดเลย สุดๆนี่ต้มไก่แล้วก็ อันนี้เป็นส่วนปีกกลางนะครับ ส่วนปีกกลาง ส่วนปีกกลางนะมา โอ้ย ลืมเฮ็ดแจ่วเออบ่เป็นหยังบ่หยังกินนี่แหละ
ไก่อะไรไก่บ้านอะไรเฮีย
ไก่โลตัส
อ๋อไก่บ้านอะไรไก่บ้านไก่บ้าน ไก่บ้านไก่บ้าน
ไก่บ้านแพงโคตรซื้อไก่โลตัสมาต้มอยู่ มาครับนี่ ม่วมเลือดม่วมหมดเลยเป่าก่อนเลยมันหอนเด้อ อืม เอาให้ลืมสโลโมจ้ะ อืม สเต็ปนี้เขาเรียกว่าถอดดูกถอดดูก ต้มเปื่อยจนถอดดูก ครับ
เออเห็นแล้ว
สดน้ำสดน้ำ
อยากเจออีกว่ะ ไม่อยากเจออีกว่ะ
อืม มันสุดจริงๆสุดอีหลี แจ่วเนาะแจ่วสมหวดกับ ไก่ ไม่ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ก็ใส่พริกหลายๆเด้อ ขันนั่นกะ มามาตอนอีกอีกตอนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาน่องเอาน่องดีกว่า เราจะนี่น่อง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 โมเมนต์เขาไม่เรียกว่าน่องเขาเรียกว่าส่วนอกเอ้ยส่วนหัวไหล่ของไก่นะครับ เนาะอืมขาได้แจ่ว ลืมเฮ็ดแจ่วลืมเฮ็ดแจ่วว่าเป็นยัง มา เบิดเลย มา เบิดเบิดมันฮ้อนมันฮ้อน มันฮ้อนมันฮ้อนเบิด อืมถอดดูครับ เดี๋ยวผมชิมไปแล้ว เพราะคอยเป็นคนเฮ็ดเองไงมันเลยแสบ เดี๋ยวไปถามเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ว่า มันเป็นเช่นใดนะฮะ เดี๋ยวคุณล้างก่อน อืม ขันมังค้างมาบอกเลยโอ้โห ต้นใกล้อะเหลือแต่น้ำน่ะเบิด ปาดโถ มา แก้ข้าวครับทุกคน อ่า บอกเบิร์ดเดี๋ยวเบิร์ดเดี๋ยวมาละออกทางเก่า นะครับไปดูเพื่อนๆชิมกันว่า รสชาติจะเป็นเช่นไรนะครับ
แต่ก็ไม่ต้องเอาพี่
มาดูเพื่อนแชมป์ ชิมให้หน่อยมันเป็นยังไงเพื่อนต้มไก่ สมัยที่ไปเล่นกับ รุ่นพี่ที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ได้ทำต้มไก่สู่กินนะครับมันเป็นธรรมเนียม
Very good very good
ภาษาไทยภาษาไทย
อร่อยมากอร่อยมาก
ไอ้ทัด
ตอนน้อย
รอความจริงเนี่ย
เดี๋ยวต้องหาตอนน้อยๆ เท่าที่กินมาน่ะร้านอาหารก็สู้ไม่ได้
โอ้ยอย่าย้องอย่าย้อง
ไม่ได้ย้องของแท้
โอ้ยใกล้แท้เหรอ
ถ้า ถ้า เอฟ ซี อยากสนใจเนี่ยมาชิมได้
โอ้ย
แซ่บ ร้อยเปอร์
ตัวบ่นี่